สวัสดีค่ะ พบกับ Rainbow Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปให้กันด้วยนะคะ
ก่อนหยิบใช้ให้รีบเช็คกับ แปด น้ำมันสำหรับทำอาหารที่คุณอาจใช้ผิดมาโดยตลอด ถ้าอยากรู้วิธีใช้น้ำมันให้ตรงกับประเภทแล้วก็ตามมาดูกันเลยค่ะ หลายคนอาจจะยืนงงหน้าชั้นวางขายน้ำมัน เพราะมีหลากหลายประเภท หลากหลายยี่ห้อเต็มไปหมด แต่รู้ไหมคะว่าน้ำมันแต่ละประเภท มีความเหมาะสมในการใช้ทำอาหารที่แตกต่างกัน จุดเดือดต่างกัน และทนความร้อนแตกต่างกัน ถ้าอยากรู้ว่าน้ำมันแต่ละประเภทต่างกันอย่างไร เรามาดู แปด น้ำมันสำหรับทำอาหารที่คุณอาจใช้ผิดกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่ง ประเภทของน้ำมัน น้ำมันนั้นมีสองประเภทนะคะ ก็คือน้ำมันจากพืชและน้ำมันจากสัตว์ น้ำมันจากพืชมีคุณสมบัติที่ตรงข้ามกับน้ำมันสัตว์ น้ำมันพืชส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งมีองค์ประกอบทางเคมีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าน้ำมันสัตว์ ไขมันไม่อิ่มตัวนี้จะไม่ค่อยเป็นไข แม้จะอยู่ในที่เย็น เช่นตู้เย็น แต่จะทำปฏิกิริยากับความร้อนและออกซิเจนได้ง่าย และมักทำให้เกิดกลิ่นเหม็นหืนภายหลังใช้ประกอบอาหารแล้ว สอง น้ำมันจากสัตว์ ในน้ำมันหมูจะมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นกรดไขมันอิ่มตัว ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นไขได้ง่ายเมื่ออากาศเย็น และยังมีกลิ่นเหม็นหืนได้ง่ายเมื่อทิ้งไว้ที่อุณหภูมิปกติ ไขมันจากสัตว์นอกจากมีไขมันอิ่มตัวแล้ว ยังมีคอเลสเตอรอลอีกด้วย การกินไขมันสัตว์มากอาจทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าน้ำมันแปดชนิดมีอะไรบ้าง หนึ่ง น้ำมันมะกอก เป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากที่สุด ซึ่งจะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกาย ซึ่งน้ำมันมะกอกที่นิยมใช้ทำอาหารมี สาม ประเภทได้แก่ Extra Virgin Olive Oil Pure Olive Oil Light Olive Oil ซึ่งแต่ละประเภทก็นำมาประกอบอาหารที่แตกต่างกัน อาทิเช่น Extra Virgin Olive Oil นิยมนำไปใช้ทำน้ำสลัดซอสต่างๆ ที่ไม่ต้องผ่านความร้อน Pure Olive Oil นิยมนำไปใช้ผัดอาหารแบบเร็วๆ เช่นผัดผักข้าวผัด ไม่เหมาะกับการใช้ทอดอาหารนาน Light Olive Oil นิยมนำมาทอดอาหาร ไม่เหมาะกับการนำมาทานสดๆ ผสมน้ำสลัดหรือผสมซอส สอง น้ำมันถั่วเหลือง มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในระดับปานกลาง ไม่เป็นไขเมื่ออยู่ในอุณหภูมิต่ำ น้ำมันถั่วเหลืองเมื่อผ่านความร้อนอุณหภูมิสูงมาก จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระได้ง่าย จึงเหมาะกับการปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนปานกลาง นิยมนำมาผัดหรือนำมาทำน้ำสลัดและมาการีน สาม น้ำมันเมล็ดทานตะวัน ได้จากการนำเมล็ดดอกทานตะวันมาบีบอัดให้เหลือแต่น้ำมัน น้ำมันเมล็ดทานตะวันมีเนื้อบางเบาและไร้กลิ่น แต่ไม่เป็นที่นิยม แม้จะมีประโยชน์มาก เพราะมีราคาค่อนข้างสูง จึงเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่รักสุขภาพ โดยเฉพาะนำมาทำอาหารเพื่อสุขภาพ ผัดและน้ำสลัด สี่ น้ำมันรำข้าว เป็นน้ำมันพืชชนิดหนึ่ง ที่ผลิตจากรำข้าว มีสารโอริซานอล เป็นสารที่มีในรำข้าว สารโอริซานอลจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ และป้องกันการเกิดออกซิเดชันได้สูง จึงไม่ต้องใส่สารกันหืนในน้ำมันรำข้าว ส่วนคุณภาพทางโภชนาการของน้ำมันรำข้าว ก็ไม่ต่างจากน้ำมันถั่วเหลือง นิยมนำมาทำอาหารเพื่อสุขภาพ ผัดและน้ำสลัด ห้า น้ำมันปาล์ม เป็นน้ำมันพืชอีกชนิดหนึ่งที่นิยมอย่างมาก ในการนำมาใช้ประกอบอาหาร เช่น การทอดโดยใช้น้ำมันท่วม เนื่องจากมีกรดไขมันที่มีความอิ่มตัวมากกว่าน้ำมันพืชชนิดอื่นๆ จึงทำให้น้ำมันปาล์มมีกลิ่นหืน และยังไม่เกิดควันเมื่อทอดอาหารที่อุณหภูมิสูง อีกทั้งยังมีราคาถูก จึงเป็นที่นิยมในการใช้ทำอาหาร แต่ด้วยความที่มีกรดไขมันอิ่มตัวสูง และมีกรดไลโนอิกต่ำกว่าน้ำมันพืชชนิดอื่น เมื่อบริโภคเยอะๆ ทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพ นิยมนำมาประกอบอาหารที่เป็นเมนูทอด เช่น ปลาทอด ไก่ทอด หมูทอด หก น้ำมันงา เป็นน้ำมันที่บริสุทธิ์ไม่ผ่านการฟอกสีและการต้มกลั่น แต่จะนำเมล็ดงามาบีบคั้นที่อุณหภูมิต่ำกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียส จึงคงคุณค่าสารอาหารไว้ครบ เหมาะสำหรับการปรุงอาหารที่ไม่ต้องใช้ความร้อนสูง หรือใส่ในอาหารที่ปรุงเสร็จแล้ว และยังเหมาะสำหรับการใช้ปรุงอาหารที่ต้องผ่านความร้อน นิยมนำมาใช้กับเมนูผัด การจี่ และหมัก ซึ่งจะช่วยให้อาหารมีกลิ่นหอม และสามารถเก็บไว้ได้นานไม่เหม็นหืนค่ะ เจ็ด น้ำมันคาโนล่า เป็นน้ำมันนำเข้าที่สกัดได้จากเมล็ดของต้นคาโนล่า ซึ่งต้นคาโนล่านี้เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแคนาดา น้ำมันดอกคาโนล่า เป็นน้ำมันอีกชนิดหนึ่งที่ทำมาเพื่อสุขภาพ นิยมใช้กับอาหารประเภทเค้ก ขนมปัง ช็อกโกแลต ลูกอม หรือมาการีน แปด น้ำมันหมู เป็นน้ำมันที่ได้จากธรรมชาติแท้ๆ ที่มีกรดไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี และเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลดี แถมทนต่อความร้อน จึงไม่เปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์ ซึ่งเป็นตัวร้ายก่อมะเร็งและโรคหัวใจ นิยมนำมาใช้กับเมนูผัดและเมนูทอด ทิปการใช้น้ำมัน ทำน้ำมันเก่าให้ใสขึ้น นำน้ำมันเก่ามาตั้งไฟให้ร้อน แล้วใส่ข้าวสวยลงไป แล้วคนให้ข้าวสวยเกาะเศษอาหารที่อยู่ในน้ำมันติดข้าวขึ้นมา สอง ทำให้น้ำมันเก่าไม่เหม็นหืน ตั้งน้ำมันให้ร้อน จากนั้นใส่ใบเตยลงไปในน้ำมัน ใบเตยจะช่วยดับกลิ่นอาหารที่ค้างอยู่ในน้ำมันได้ค่ะ เข้าใจถึงวิธีใช้ที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ กับ แปด น้ำมันสำหรับอาหารที่คุณอาจใช้ผิด ซึ่งควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการประกอบอาหาร เพราะถ้าหากใช้ผิดอาจจะส่งผลต่อสุขภาพในอนาคตได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากวงใน ดอท คอม และขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ